นี่ครับ ตอนนี้ก็เผากบอยู่นะครับ นะครับเผาด้วยเผากบก่อนนะครับ มันจังหอมนะครับยามเผาอ่อมนะครับถ้าเผานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ กบมันๆนะครับเนี่ย เผาไปเลยนะครับ เผากบเสียนเฮาก็จังสิไป ล้างดีๆแล้วคั่วล้างนะครับมันจังสิฟักนะครับจังสิสับนะครับ จังสิมาออมกันนะครับ เอาตอนนี้ ขั้นตอนเผาอยู่นะครับ นี่แหละครับเผาแบบนี้นะครับเผากบนะครับ นั่นเห็นไหมครับสีกำลังสวยๆแล้วครับนั่น แต่ละตัวนะครับ ในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็จังซี่แหละครับมันมีขั้นตอนและวิธีการทำอยู่นะครับ หลังจากสับกบแล้วครับคั่วกบเรียบร้อยนะครับสับก็สิได้กบประมาณนี้นะครับนี่ครับ เฮาก็สิมา ใส่เครื่องปรุงนะครับแล้วก็สิไปตั้งไฟนะครับไปลวนกบก่อนนะครับ ก็สิใส่เป็นตะไคร้พริกลงไปนะครับตอนนี้สับกบเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบที่นี้ก็มาสิทุบพริกใส่นะครับบ่ตำนะครับทุบเอาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับใส่พริกลงไป นะครับใส่พริกลงไปแล้วนะครับ ต่อไปห่อ ได้แบบนี้เราต่อไปที่ใส่ตะไคร้นะครับ เนี่ยครับ ใส่อ่อมกบกับหั่นครับตะไคร้ ใส่ลงหม้อครับ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่ลงไปเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็นะครับ พริกล้อครับพริกล้อนะครับใส่ลงไปนะครับเห็นบ่นะครับ นี่ครับ เอาต่อไปเราก็ใส่ น้ำปูน้ำปลาลงไปจักหน่อยนะครับ เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง เพื่อที่ไปคั่วไว้ก่อน ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ ผมจะปรุงเลยนะครับ ในการร่วนนะครับ แล้วก็จะใส่ปลาร้านะครับ นี่ครับของแท้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับปลาร้านะครับน้ำปลาร้า เดี๋ยวไปตั้งไฟเลยนะครับ น้ำปลาร้าเหมือนกันนะครับเนี่ย จึงนัวนะครับ ที่ขาดเสียไปได้ซะก็คือแป้งนัวนะครับ ใส่ลงไปด้วยเลยนะครับ เนี่ย ไปบาดนี้เอาไปลวนครับ เอาไปคั่วครับบาดนี้ก็จะเอาไปคั่วนะครับ ก็จะตั้งไฟไปแบบนี้นะครับคั่วก่อนนะครับ คั่วกบก่อนนะครับ เริ่มล้วนกบนะครับ น้ำยังไม่ใส่นะครับตอนนี้ขึ้นน้ำยังไม่ใส่นะครับนี่ ครับตอนนี้หม้อก็เริ่มฟดแล้วนะครับเห็นป่ะครับ โอ้ย อ่อมกบครับอ่อมกบเมนูอ่อมกบนะครับนี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผัก ได้มาแล้วครับเตรียมไว้แล้วนี่ครับนี่ครับผักในการอ่อมหรือว่าสิเป็น มะเขือมะบวบนะครับผักไส้ ดอกแค่นะครับอย่างละเล็กละน้อยนะครับผักอีเลิศนะครับตามด้วยผักอีตู้นะครับ ใส่ไปอย่างละเล็กละน้อยนะครับในการที่เฮ็ดอ่อมกบเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ครับรอให้คั่วกบสุกแล้วก็ใส่ผักนะครับ เอา คั่วไปก่อนครับ ให้กบเขาสุกๆก่อนนะครับ ครับคั่วไปเรื่อยครับ นี่นะครับสูตรเด็ดในการเฮ็ดอ่อมกบนี่ครับขาดบ่ได้ครับนี่ครับข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ มันจังหอมนะครับ ใส่ข้าวคั่วครับนี่แหละครับสูตรเด็ด แท่นข้าวเบียร์ครับแท่นข้าวเบียร์ เห็นไหมครับใส่ลงไปหอมเลยครับ เอาคนจักหน่อยนะครับเนี่ย นี่แหละครับคั่วให้ไหม้หม้อไปเลยนะครับ เราจังใส่น้ำนะครับ คั่วไปก่อนนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็น่าสิไหม้นะครับไหม้แล้วเห็นไหมครับเริ่มไหม้แล้ว เห็นไหมครับ นี่แหละครับเพื่อนขัวให้ไหม้หม้อไปเลย เริ่มไหม้แล้วนะครับ ให้น้ำแห้งไปเลยนะครับ หลังจากน้ำแห้งได้ที่นะครับมา <coughs> เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับอันนี้ได้ที่แล้ว ใส่น้ำลงไป อุจุอุจุ รอให้เขาเดือดครับใส่ผัก หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปนะครับเราก็สิรอให้หม้อเดือดนะครับ เอาอุจุพ่อนะครับเนี่ย รอให้หม้อเดือดเราก็สิใส่ผักนะครับ เตรียมไว้แล้วนี่ครับนี่เราสิใส่ซุ่มมันสุกยากไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับหม้อก็เริ่มสิเดือด นี่ครับ มันจะหอมตรงนี้แหละครับตรงไฟไหม้หม้อนี่แหละครับตรงข้าวคั่วจนไหม้หม้อนี่แหละครับมันเฮ็ดให้ อันหอมนะครับหอมข้าวคั่วหอมมันนี่นะครับ รอให้เขาฟดก่อนนะครับให้เขาเดือดก่อนนะครับความไหม้ <coughs> รอให้หม้อเดือดก่อนเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักนะครับ ผักสุกก็ใส่ผักอีตูขั้นตอนสุดท้ายก็ถือว่าเสร็จนะครับ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะครับไป บานนี้เขาก็เลือกผักลงนะครับซุปมันได้สุกยากนะครับเนี่ย ยังเป็นบักบวบบักเขือเนี่ยครับเขาลงใส่ไปก่อนเลยนะครับ บักบวบบักเขือนะครับนี่จังซี่นะครับดอก ผักกันแค่จังซี่ครับใส่ไปก่อนเลยนะครับ ให้เขาสุกก่อนนะครับซุปนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ย เอาใส่ลงไปนะครับ ซุ่มใดอันนั้นเขาก็ยังพันใส่นะครับผักกันใส่ซุ่มเขาสุกยากลงไปก่อนนะครับ ใส่บักบวบน้อยครับมื้อนี้มันบักบวบใหญ่ครับบักบวบน้อยเนาะ ใส่ลงไป บวบดอกแค่บักเขือนะครับ ที่ใส่ มีผักหอมมีผักอีเลิศจักหน่อยนะครับมันจังหอมนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือใส่ดอกแค่ใส่บักบวบน้อยลงไปก่อนนะครับ ซุ่มใดที่เขาคาดว่าเขาสิสุกยากนะครับเขาสิใส่ให้เขาสุกก่อนนะครับ มันจะเหลือผักอีตูกับ <coughs> ผักไส้นะครับผักไส้ก็มีนะครับมื้อนี้ มะระขี้นกนะครับ ไว้ถ้าใส่ ตอนสิปรุงนะครับซุ่มนี้ ซุ่มมันอ่อนนี่จะใส่ตอนที่เขาจะเอาแล้วนะครับตอนเขาสุกดีแล้วเขาจังดี ใส่แล้วก็ปรุงหม้อเลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับบักบวบ จากใส่ผักแล้วนี่นะครับเห็นบ่ คนจักหน่อยครับให้เขาลงไปอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อให้เขาสุกนะครับ โอ้ยเห็ดกบสองตัวหนึ่งนะครับหม้อบักใหญ่ เป็นไงครับสีสัน ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆนะครับให้ผักสุกนั่นแหละครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักที่เหลือนะครับ นะครับพดบุบๆเลยครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายจะเหลือผัก นางเลือดผักนางตูนะครับแล้วก็ผักใส่ผักหัวผักหอมบัวนะ ที่ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่หม้อตอนสุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ให้หม้อเดือดไปเรื่อยๆจังซี่นะครับ ให้บักบวบสุกก่อนนะครับความหมาย ให้ผักเขาสุกนะครับ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้แหละครับนี่ บ่ครับ นี่เมนูอ่อมกบครับพี่น้อง โอ้หอมระบาดนี่ หอมห่วยๆออกมาแล้วหม้อเดือด รอให้ผักสุกครับ ผักสุกก็จะใส่ผักอีตูลงไปก็จะเรียบร้อยนะครับ หลังจากหม้อเดือดนะครับ ได้ที่แล้ว ผักก็คาดว่าน่าจะได้การแล้วนะครับ เพราะว่ามันอย่างที่บ่โดนนะครับบักบวบมันก็บักบวบน้อยเนาะ เอามันหน่วยใหญ่นะครับบักบวบหน่วยน้อยๆเท่านิ้วมือนี่ครับ ใส่ผักลงไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผักอีตูผักหอมผักนางเลือดผัก นางตูนะครับ ใส่ลงไป นี่แหละครับ สุดท้ายสุดๆแล้วนะครับนี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ หน้าตาก็สิออกมาจั่งซี้แหละครับนี่เฮ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเจ้าว่า อุ้ยได้การเลย เบิ่งดูครับบาดนี้ อ้าวได้ที่ได้ที่ครับ สุกแล้วนะครับ น่าจะได้การแล้วนะครับเอา ผมก็สิยกลงแล้วครับเอาซ้ำนี้แหละครับ สุกแล้วครับอ่อมกบ บ่มีแต่ผักกระแยงใส่ครับมื้อนี้ ใส่ผักอีตูแทนนะครับหอมคือเก่าแซ่บคือเก่าล่ะครับ มาๆครับกินข้าวนำกันเด้อครับ